คุณเคยเจอใครสักคนไหมครับ ที่เราบอกตัวเองว่า ไม่มีวันจะให้อภัยเขาได้อีก ไอ้ชาติ มันทำลายครอบครัวฉันหมดเลย นั่นคือประโยคที่พี่ก้องพูดกับผมครั้งแรกที่เราเจอกัน เขานั่งอยู่ในซุ้มกาแฟริมทาง ข้างตัวมีแก้วกาแฟเย็นที่ละลายเกือบหมดแล้ว แต่เขาไม่ได้แตะมันเลย แววตาพี่เขามันเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ผมอธิบายไม่ถูก เหมือนคนที่เคยยิ้มได้ แต่ลืมวิธีไปแล้ว วันนั้นฉันกลับบ้านไปเจอลูกเมียร้องไห้ เพราะโดนมันหลอกหมดตัว หลอกทั้งเงิน ทั้งน้ำใจ มันเป็นเพื่อนสนิทฉันนะ เสียงพี่ก้องเบาลง แต่คมเหมือนมีด เขาเล่าว่าชาติคือเพื่อนรักที่โตมาด้วยกัน เชื่อใจเหมือนพี่น้อง แต่วันหนึ่งกลับกลายเป็นคนที่หักหลังกันเจ็บที่สุด เงินเก็บทั้งชีวิตหายไป ภรรยาเสียใจจนเป็นโรคซึมเศร้า ลูกชายเริ่มเกลียดพ่อ เพราะพ่อไม่ปกป้องครอบครัวได้ ฉันไม่โกรธมันหรอกนะ พี่ก้องเว้นจังหวะนิดนึง แล้วพูดต่อ แต่ฉันเกลียดมัน จนอยากให้มันหายไปจากโลกนี้ ผมนั่งฟังโดยไม่กล้าพูดอะไร แต่ในใจผมรู้เลยว่า เรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆ และที่สำคัญ มันยังไม่จบ ก่อนที่เรื่องทั้งหมดจะเกิดขึ้น พี่ก้องเคยเป็นคนที่ใครก็เรียกกันว่า พี่ใหญ่ใจดี เป็นคนมีน้ำใจ ทำอะไรก็เผื่อแผ่ เปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างเล็กๆ แต่ดูแลลูกน้องเหมือนคนในครอบครัว ทุกเช้าก่อนเปิดร้าน เขาจะชงกาแฟให้เมีย พาลูกไปส่งโรงเรียน แล้วแวะไปซื้อข้าวกล่องฝากช่างในไซต์งาน เราอยู่กันง่ายๆ มีไม่มาก แต่ก็ไม่ขาด เขาเล่าแบบนั้น ส่วนชาติเพื่อนรักของเขาก็เหมือนเงาคู่ขนาน โตมาด้วยกัน เล่นซนด้วยกัน เคยโดดเรียนไปเล่นเกม เคยโดนพ่อตีเพราะปีนหลังคาหนีเรียน แต่ก็ไม่เคยแยกจากกัน ตอนพี่ก้องตั้งร้านใหม่ๆ ไม่มีเงินทุน ชาตินี่แหละที่ช่วยวิ่งเต้นกู้ยืม ช่วยหาลูกค้า ส่งของแทน พี่ก้องบอกว่ามันเหมือนพี่ชายที่ไม่ได้คลานตามกันมา แต่แล้ววันหนึ่ง ชาติขอยืมชื่อพี่ก้องไปค้ำประกันเงินหมุนของบริษัทใหม่ที่เขากำลังจะตั้ง ด้วยความไว้ใจ พี่ก้องไม่ได้ลังเลแม้แต่นิดเดียว และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ไม่กี่เดือนถัดมา ชาติเงียบหายไป บริษัทที่ว่าจะเปิดกลับไม่มีแม้แต่หน้าร้าน เจ้าหนี้เริ่มตามหาพี่ก้อง โทรศัพท์ที่เคยมีเสียงหัวเราะของเพื่อน กลายเป็นเสียงเงียบ ฉันไม่อยากเชื่อว่ามันทำแบบนี้กับฉันได้ พี่ก้องพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนบาดแผลยังสดอยู่ แต่อย่างว่าแหละ ความไว้ใจนี่แหละ มันเจ็บกว่าการโกหกซะอีก สิ่งที่เจ็บไม่ใช่แค่เงินที่หายไป แต่เป็นความรู้สึกว่า ชีวิตทั้งชีวิตที่เคยให้ใครไป มันกลับมาทำลายเรา แล้ววันหนึ่ง ลูกชายพูดขึ้นมาว่า พ่อไม่ต้องสอนผมหรอก ถ้าพ่อยังให้อภัยคนที่ทำลายแม่ไม่ได้ คำพูดนั้นมันแทงใจ เพราะมันไม่ใช่แค่ความโกรธที่พี่ก้องมีต่อชาติ แต่มันเริ่มกัดกินใจตัวเองด้วย วันนั้นฝนตกหนักครับ ผมจำได้ดี เพราะพี่ก้องโทรมาหาผมตอนเกือบค่ำ เขาบอกเสียงเรียบๆว่า ไอ้ชาติมันกลับมาแล้ว ผมตกใจ ไม่คิดว่าจะได้ยินชื่อนั้นอีกจากปากพี่ก้องในน้ำเสียงนิ่งขนาดนี้ มันไม่ใช่คนเดิมแล้ว พี่ก้องพูดต่อ มันเดินเข้ามาหาฉันในวัด ใส่เสื้อเก่า ขายนกน้ำ ช่วยล้างจานอยู่ข้างโรงครัว กลายเป็นว่า หลังจากหายไปหลายปี ชาติหนีความผิด หนีชีวิต จนเจออุบัติเหตุเกือบเสียชีวิต พอฟื้นขึ้นมาก็ไม่มีใคร ไม่มีที่ไป จนมีพระรูปหนึ่งรับไว้ให้บวชเณรอยู่ที่วัดเล็กๆ วันนั้นชาติเดินเข้ามาหาพี่ก้อง ไม่ได้ขอเงิน ไม่ได้ขอให้อภัย แต่ยกมือไหว้ด้วยน้ำตาและพูดแค่ประโยคเดียวว่า ฉันผิดเองทุกอย่าง ขอโทษด้วย ที่ทำลายคนที่ดีกับฉันที่สุด เงียบครับ เงียบมาก พี่ก้องเล่าว่าเขายืนนิ่งอยู่นาน ใจหนึ่งอยากผลักมันออกไป แต่อีกใจหนึ่ง เหมือนอะไรบางอย่างในใจมันคลายลง แกไม่ต้องการคำอธิบาย แกแค่เสียใจจริง ๆ ใช่ไหม พี่ก้องถาม แล้วตอนนั้นแหละ ผมว่าการให้อภัยมันเริ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องพูดคำว่า ให้อภัยออกมาด้วยซ้ำ ตอนฉันเห็นมันยืนร้องไห้ ไม่เหลืออะไรเลย ฉันถึงเข้าใจคำที่เคยมีคนพูดว่า การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันเปลี่ยนอนาคต เพราะอดีตมันแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเรายังยึดอดีตไว้ อนาคตก็จะไม่มีอะไรใหม่เกิดขึ้นเลย แล้วเขาก็พูดต่อเบาๆว่า ฉันไม่ได้ให้อภัยเขาเพื่อเขา แต่ฉันให้อภัยเขา เพื่อให้ใจฉันมีที่ว่าง ให้ลูกเมียฉันกลับมาอีกครั้ง หลังจากวันนั้นชีวิตของพี่ก้องเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะชาติกลับมา แต่เพราะใจของพี่ก้องกลับมา
เวลาเราพูดถึงคำว่าให้อภัย หลายคนมักจะนึกถึงการยอมแพ้หรืออ่อนแอ บางคนพูดว่าให้อภัยทำไม ในเมื่อเขาไม่เคยสำนึก หรือคนที่ทำร้ายเราควรได้รับผลของการกระทำผมเข้าใจนะครับ เพราะผมเองก็เคยรู้สึกแบบนั้น และพี่ก้องเองก็เคยจมอยู่ในความรู้สึกนั้นหลายปี แต่วันหนึ่งเขาบอกกับผมว่า ฉันให้อภัย ไม่ใช่เพราะเขาคู่ควร แต่เพราะฉันไม่อยากให้ความแค้นควบคุมชีวิตฉันอีกต่อไป คำพูดนี้มันหนักแน่น เพราะมันไม่ได้เกิดจากคำสอนในหนังสือธรรมะเล่มไหน แต่มันเกิดจากประสบการณ์ของคนที่เคยเจ็บจริงๆ และค่อยๆเข้าใจว่า ถ้าเราไม่ปล่อย เราจะไม่มีมือเหลือไว้คว้าอะไรใหม่ ๆ เลย ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง เธอถูกแฟนนอกใจ ตอนที่เธอท้องได้6 เดือน ฝ่ายชายหนีไปกับผู้หญิงอีกคน ทิ้งเธอไว้ลำพัง เธอเลี้ยงลูกคนเดียวจนทุกวันนี้ วันหนึ่งเราคุยกันแล้วผมก็ถามแบบไม่ตั้งใจว่า ยังโกรธเขาอยู่ไหม เธอยิ้มแล้วตอบว่า โกรธไปก็ไม่ได้ลูกคืนมา ที่ฉันเลือกจะให้อภัย เพราะฉันไม่อยากให้ลูกโตมาในบ้านที่มีแต่ความแค้น นั่นคือการให้อภัยที่ไม่ใช่เพื่อลืม แต่เพื่อให้อนาคตของลูกเธอไม่ต้องแบกอดีตที่เธอเองยังไม่วาง เธอยังเล่าด้วยว่า ตอนที่ลูกเริ่มพูดคำแรกว่า แม่ยิ้มหน่อย คือวันแรกที่เธอรู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่การยกโทษให้คนอื่นเท่านั้น แต่มันคือการยกภาระออกจากหัวใจตัวเอง การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไปไว้ใจคนคนเดิม ไม่ได้แปลว่าเราต้องลืมทุกสิ่งที่เขาทำ แต่มันแปลว่าเรายอมรับว่าอดีตมันเกิดขึ้นแล้ว และเราจะไม่เอามันมากัดกินวันพรุ่งนี้ของเราอีกต่อไป พี่ก้องเอกก็ไม่ได้กลับไปเป็นเพื่อนกับชาติเหมือนเดิม แต่เขากลับไปเป็นพ่อที่ลูกวิ่งมากอด เป็นสามีที่ภรรยายิ้มให้ เป็นเจ้านายที่มีแววตาอบอุ่นเหมือนเดิม ทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะชาติเปลี่ยนไป แต่เพราะพี่ก้องเปลี่ยนใจตัวเอง การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีตครับ แต่มันเปิดประตูให้อนาคตได้เริ่มต้นใหม่ หลายปีผ่านไป พี่ก้องเปิดร้านเล็กๆอีกครั้ง ภรรยากลับมายิ้มได้ ลูกชายก็เริ่มเข้าใจพ่อ และสิ่งที่ผมไม่เคยลืมเลยคือภาพที่เขายืนล้างถ้วยในโรงครัววัด ข้างคือชาติเพื่อนเก่าที่เคยทำร้ายเขามากที่สุด ไม่มีคำขอโทษที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีการคืนเงินหรือแก้ไขอดีต มีเพียงความเงียบที่ให้อภัย และรอยยิ้มบางๆที่บอกว่า พอแล้ว พอเถอะ กลับมาเริ่มใหม่กันดีกว่า บางครั้งชีวิตมันก็ไม่ได้ต้องการคำอธิบายหรูหรา แค่หัวใจที่เบาลง กับวันนี้ที่เราไม่แบกเมื่อวานอีกต่อไป เพราะเราไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เราทำวันนี้ให้ดีขึ้นได้ และการให้อภัยคือของขวัญที่เราให้ตัวเองก่อน จะก้าวต่อไป ถ้าวันนี้คุณยังมีบางเรื่องที่ยังเจ็บยังฝังใจอยู่ ขอให้คุณลองหลับตา แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ฉันยังอยากให้เรื่องนั้น ควบคุมอนาคตของฉันอีกหรือเปล่า ถ้าไม่ บางทีให้อภัยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาสมควรได้รับ แต่มันอาจจะเป็นของขวัญที่ใจคุณคู่ควรมานานแล้วก็ได้ ขอบคุณที่อยู่ฟังเรื่องนี้จนจบครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ทำให้ใจคุณเบาลงนิดนึง ฝากกดแชร์เพื่อส่งพลังบวกนี้ต่อไปให้ใครอีกคน เพราะบางครั้งคำว่าให้อภัยที่คุณให้อาจกลายเป็นแรงเริ่มต้นชีวิตใหม่ของใครสักคนก็ได้